ที่โรงเรียนไฟดีวิทยาคลอง 15 จังหวัดนครนายก อาจารย์บุครีอันการิมี ประธานโครงการช่วยเหลือครอบครัวยากไร้ และทีมงานจัดกิจกรรมชุมชนแห่งรักฟูมฟักด้วยอิสลาม มีครอบครัวในโครงการเข้าร่วมกว่า 20 ครอบครัว ประมาณ 50 คน ภายในงานมีกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่ประกอบไปด้วยการบรรยายศาสนาของอาจารย์ไฟซ้อนพุ่มดอกไม้ เรื่องครอบครัวไม่ยากไร้ ถ้ามีอีหม่าน ต่อจากนั้นสหกรณ์อิสลามอามานะห์ บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการออมเงิน และปิดท้ายด้วยทนายฮานิฟ หยงสตาเลขาธิการมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายในชีวิตประจำวัน ส่วนกิจกรรมเด็กๆที่มาร่วมงานแบ่งเป็นฐานให้ร่วมสนุกเช่นฐานฝึกยิงธนู ที่จะทำให้เด็กๆนั้นเรียนรู้การฝึกเล็งเป้าหมาย การกะระยะ ฐานวาดภาพชุมชนในอุดมคติ
นะคะหรือว่าอะไรในบ่อน้ำเหรอคะ
ฝึกเรื่องจินตนาการเชิงบวก และตั้งเป้าหมาย เพื่อจะทำสิ่งที่หวังไว้ให้เกิดขึ้นจริง
ชื่ออะไรครับ
ยามินครับ
มาจากไหนเอ่ย
ข้อ15ครับ
เป็นไงวันนี้เดิน สนุกไหมครับ
สนุกครับ
แล้วยิงธนูสนุกไหม
สนุกครับ
มีเล่นอะไรบ้างเราเล่นอะไรบ้างที่เนี่ยได้เล่นอะไรบ้างครับ
สนุกเดินไม้ครับ
แล้วกิจกรรมข้างในเป็นไงบ้างครับเมื่อเช้าที่ผ่านมา
สนุกครับ
ฐานขาถกเถก ฝึกการทรงตัว ความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อ อาจารย์บุครีกล่าวว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดในวันนี้
ได้สร้างความรักนะครับและก็ให้ความอบอุ่นเนี่ยเกิดขึ้นกับบรรดาผู้ที่ยาก
สำหรับเด็กนั้นคงเน้นเรื่องความสนุกสนาน สอดแทรกศาสนา เพราะการให้ความรู้เรื่องศาสนานั้นสำคัญมาก ตัวอย่างบรรดาครอบครัวยากไร้เอง เดือนเดือนหนึ่งอาจจะไม่ได้เรียนศาสนาเลย เพราะยุ่งอยู่กับการหาริสกี การร่วมกิจกรรมวันนี้เป็นการเปิดโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้และนำไปใช้จริง
สำหรับโครงการชุมชนแห่งรักฟูมฟักด้วยอิสลามนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยต้องการที่จะให้ชุมชนเนี่ยได้สร้างความรักนะครับแล้วก็ให้ความอบอุ่นเนี่ยเกิดขึ้นกับบรรดาผู้ที่ยากไร้ผู้ที่เดือดร้อนในชุมชนนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยเราไม่ต้องการให้มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินะครับหรือโครงการช่วยเหลือครอบครัวยากไร้เนี่ยเป็นผู้ที่ทำการดูแลครอบครัวยากไร้เนี่ยไปตลอดเพราะเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่กับเขาเนี่ยได้ตลอดเราก็ไม่ได้อยู่ในชุมชนนี้นะครับแต่บุคคลที่อยู่ในชุมชนต่างหากอันนี้เป็นเป้าหมายหลักของเรานะครับที่อยากจะให้ชุมชนเนี่ยมีความตระหนักและมีความรู้สึกคล้ายๆกันกับที่เรารู้สึกตอนนี้นะครับว่าคนที่ยากไร้ในชุมชนเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราการดูแลการช่วยเหลือเนี่ยให้เพียงทรัพย์สินมันไม่เพียงพอสิ่งที่เราต้องการมากกว่านั้นคือการให้ความรู้ให้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่7และตลอด3ปีและครั้งที่7นี้นะครับเราได้มีนโยบายในการที่จะเพิ่มทักษะในมุมของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเงินก็เลยได้เชิญทางสหกรณ์อิสลามอามานะห์นะครับได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกรรมที่ฮาลาลเนี่ยจะทำให้เกิดความจำเริญในครอบครัวยังไงนะครับ บางคนเนี่ยได้รายได้วันหนึ่งเนี่ยแค่100 บาท แล้วต้องเลี้ยงดูครอบครัวอีก 3-4 คนนะครับจะไปพออะไรมาเพิ่มทักษะความรู้ในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับนอกจากเรื่องของการเงินนะครับที่เราได้เล็งเห็นก็จะมีเรื่องของความรู้เกี่ยวกับกฎหมายด้วยบางครอบครัวนะครับได้ประสบกับอุบัติเหตุแต่เขาเองต้องจ่ายทุกอย่างเลยเขาไม่รู้จักการใช้สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ความรู้กับครอบครัวต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเวลาเรา
กิจกรรมชุมชนแห่งรักฟูมฟักด้วยอิสลามนอกเหนือจากจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวศาสนาแล้วนะครับ เด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็ได้เล่นกิจกรรมที่มีความสนุกมาก ไม่ว่าจะเป็นเดินไม้ไผ่ยิงธนู และนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับ ที่เสริมสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆ นั่นก็คือการวาดภาพ อยากให้ชุมชนของตัวเองนั้นเป็นอย่างไรก็วาดลงในกระดาษนะครับ สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ ได้จินตนาการมากมายทีเดียว ผมอับดุลซีกุลทาดีรายงานจากโรงเรียนฝ่ายดีวิทยาคลอง 15 จังหวัดนครนายก